ใช่พี่มารอปลาพี่อยู่ชิโร่
อ๋อเออว่ะ ตัวนี้ตาม
พ่อพี่หายไปไหนอะพี่พ่อพี่หายสับสูญไปเลยอะ
พ่อพี่ตายแล้วพี่
มีใครขายข้าวไหมครับมีใครขาย
พ่อพี่ตายอะ
เจนเจนเจน
ไม่ได้ว่าไง
ใครบ้างวะเนี่ยเหี้ยนี่คือพวกเราหมดเลยปะ
แป๊บนึงนะซอ
ครับ
แป๊บถ้าเป็นที่เราอ่ะเขาแบ่งทีมละ3แล้วพี่เห็นตอนนั้นคือเขายืน3กันเห็นปะ
อืม
เราก็ยืนสาม
กันไหม
เนี่ยเราไม่สามตรงไหนอะ
เราไม่
เราปล่อยเขาต่อยก่อน
300ไม่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปยิงชิงกันตอนสุดท้ายของได้ก็เข้าแก๊ง
เอางี้เสื้อเราจำเสื้อไว้เราสามแบ่งไปทีมละ3แล้วไม่ต้องต่อกันเอง ตามนั้น
เราค่อยต่อยกันเองทีหลังอ่ะ
ใคร
ยี่เจไม่มาว่ะไอ้สัตว์
แล้วผมตึงก็ดี
พี่หลับพี่หลับมาพี่หลับมาอยู่พี่
ได้
มา
เลย
ย่ามาย่ามา
ย่า
มันสามปะ
มั่นใจเหรอ
ขอบว่างเจขอบว่างไปอยู่กับเจขอบไหน
เจเลือดผมเหลือครึ่งหนึ่งอะ
นี่ไงโอเค
อะไปทำอะไรมา
ทีมฉลาม
ไม่รู้พี่
จะตายนะผมจะตาย
เขาไม่รีเลือดให้
ผมทีมฉลาม
โหเนี่ยดอกมี100 กว่าคนอะเสียงแม่งกระตุกให้มันรู้ไปอะ
คนนี้ใครอะเนี่ย
ใช่ใช่อาเทน่าสู้ไม่สู้
อันนี้พวกผมทีมแมลงวัน
ไม่ใช่เหรอ
เห็นริวจินยังพี่เห็นริวจินในประเทศยังเห็นบ้างยัง ใครเห็นใครอะ
เห็น คนนั้นอะ
หมาผมมาผมมายัง
หน้ามันแบบฉลามเลย น่าเกลียดเลยดิ
หูพี่เป็นอะไรวะเนี่ย
มันน่ารัก
พี่จะใช้หน้านี้หรอ
โห มาขนาดนี้แล้ว พี่ก็ไม่รู้เขาตลกอะไร
น่ารักดีน่ารักดี
นะ เอ้ย ไม่ใช่นี่พี่แบบมาเข้มเลยนะเนี่ย
น่ารัก
ดีครับพี่ดีครับพี่
ใครอ่ะ
อุ้ยมาแล้วเจ
หลงเอง
ได้หรอไอผัดหายไปไหนวะเพื่อนมึงอ่ะ
ไม่รู้
เอาไอหายไปเลยนะ
ไปการส่งไปฝากมาพี่ไอผัดตาย
ต้องแบ่ง
แบ่งทีมสามแบ่งทีมสามแบ่งทีมสาม
ใช่
เฮ้ยเรา
เจอยู่ด้วยดิ พี่เจอยู่ด้วยรอไปร้อยไปพี่
ไอเจมาเหรอ
เอ้าวันนี้พี่เจไม่มา
ไอเจไม่มา
เจไม่อยู่
โจมันมี500โลแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
300 โลพี่ มันหารกันซื้อใช่
พี่เขต
อุ้ยจะเริ่มแล้วเว้ยจะเริ่มแล้วเว้ย ใช่ครับแล้วเราที่วัดมันเอามาโชว์ผมอยู่
เออทำไมเสียง
เฮ้ยเอาไอ้ตัวแหลมอยู่ข้างหลังเอาตัวนึงอะเห็นปะ เด็กแรกอะมาดิมาดิพี่มาดิมาดิ
ครับไปครับ
กูซัดก่อนเลยกูซัด
พี่ลำอยู่ด้วย
เอาแล้วมาต่อยกูทำไมเนี่ย
เปิดเลยเหรอกล่องยังไม่เปิดยังไม่เปิดเลย
เฮ้ยกล่องยังไม่เปิดกล่องยังไม่เปิดใจเย็นหนุ่ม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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลืมดูเวลาไอ้เหี้ยพี่หลำกล่องมันยังไม่เปิดพี่กล่องมันยังไม่เปิดกล่องมันยังไม่เปิด
เรารีบนี่ใครไม่รู้อ่ะ
เดือดร้อนไอ้เหี้ย
พี่แลมแบะ
นี่ใครอ่ะคนนี้อ่ะ
เอาจริงเราต้องอย่าเพิ่งไปท้าตีต่อยตีใครเขานะเหี้ยเสียเลือดฟรีอ่ะ
ใช่เราอยู่เพื่อท้าเราอยู่เพื่อท้าถูกแล้วถูกแล้วเราเพิ่งท้า
อุ้ย
อะไรอะอะไรอะพี่ลำ
ผมโจวินลอยครับ
ยังไง เก่งมาก ไอ้พวกเราที่ผ่าย
โอ้ฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เฮียใครเขาจะได้ไปไว้สัตว์
ไหนวะย่องมาแล้วน่ะ มันย่องได้หรอ
อุ้ยวงบีบวงบีบมีวงบีบไอ้เหี้ย
เสียเลือดไหมพี่ซอ
เสียน่าจะเสียเลือด
แล้วผมบีบแล้วหาบ้านเล่นเร็วหาบ้านเล่นหาบ้านเล่น
ยืนอย่าตีนอย่าตีน
ครับนี่เราส่งคนนะ
อย่าเพิ่งเล่นนะอย่าเพิ่งเล่นนะ
พี่เจ
เราหลบมุมไว้อย่าเพิ่งไปปะทะใครนะเว้ยหลีกเลี่ยงการปะทะได้มากที่สุดนะเว้ย เห็นทางขวาปะ
เฮ้ยโคตรจะหยิบไปปะวะ
โคตรเป็นเสียง
มาดิสัตว์มาดิ อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันเอาผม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  ไอ้ใส่เสื้อเนื้อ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  เสื้อขาวนี่ใครอ่ะเสื้อขาวนี่ใครอ่ะเอาไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อขาวนี่เสื้อขาวนี่เสื้อขาว โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยไอ้สัตว์ โอ้ย อยู่ด้วยได้ไหมล่ะครับอยู่ด้วยได้ไหมล่ะครับ
วงมาวงมาวงมา
โคตรไว
วงมาแล้ววงมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยเมืองแตกเลยเนี่ย เอาดี โอ้ยจะตายสัตว์ จะตาย จะตาย อุ้ยไอ้ยี่เลยเหลือ17จะตาย
มาจัดวงมาจัด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหี้ยอะไรอ่ะ
มีสเต็ปไงตีดู
เนื้อจ้า
โอ้ ไอ้ตรงกลางเขาเก็บมันอยู่อ่ะมึงเห็นป่ะตรงกลางเขาเก็บมันอยู่อ่ะ
มาตบมาตบวงนัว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 
กูดังจ้วงกูดังจ้วงกูดังจ้วง กู อะไรอ่ะนี่กูเล่นอะไรอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยฝูงซอมบี้
แล้วแตกไปเนี่ยเอ้ย
แตก
เอ้ยใจเย็นกันหน่อยไหมรุ่น ใจเย็นเย็นใจเย็น คนไทยด้วยกันต่อยกันทำไม คนไทยด้วยกัน ใจเย็นเย็นมีคนตาย
ใจเย็นไปรุ่น
ตีกันไปตีกัน
โอ้ยใครมันดันกูเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้แล้วกูจะตาย
เก็บแล้วแบ่งของกันเก็บแล้วแบ่งของ
เฮ้ยอย่าดันอย่าดันอย่าดันได้ป่ะอย่าดันได้ป่ะน้อง ไอ้เหี้ยตายไอ้โอ้โหกูตายคุยเอ้ย
แกก็วางลูกเลยทีเดียวเชียว
เมื่อไหร่จบอ่ะเมื่อไหร่จะจบอ่ะ
ที่กูจะตาย
4 นาทีเกิด หมอไม่มี4 นาทีเกิด
ไปทีบทำไมเนี่ยโอ้เจ็บ
อันนี้นายกเขาอยากเห็นอะไรฮะ ในการเปิด airdrop ลูกนี้
ทีบต่อยเด็กทีบ
เอ๊ะทำอะไรกันอยู่อ่ะ ไม่กดค้างไม่ได้เมื่อกี้กดค้างพี่เลี้ยวมันไม่ได้
ได้นะฝั่งนู้นจะได้
พี่ทีบกันพี่กันพี่ทีบกันพี่กันพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยตื่นตื่นตื่นกูตื่นมาดิเหี้ยมาดิสั้น เอาจบแล้ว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 น้องจบแล้วน้องจบแล้วน้องจบแล้ว ใครได้ไปวะไอ้เหี้ย ใครได้เหี้ยอะไรอ่ะ
ใครได้อะ
ใครได้ของอะไรวะ ฮะ
ใครได้อะ
ใครได้อ่ะ
มีคนได้เหรอ ทีมเราได้เหรอ
ไม่
ประเทศไม่แกแตก
ไม่รู้อ่ะใครได้วะ
ใครได้
ไม่รู้อ่ะ เหี้ยอะไรอ่ะ
อย่างเดียว
เขาต้องการอะไรจากตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยกลับไปฟาร์มหินเธอเสียเวลา
ไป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 กลับไปฟาร์มดีกว่าไปแยกย้ายแยกย้าย go airdrop เหมือนเดิมพี่ go airdrop go airdrop
ไม่ back go home
อ้าว ไม่ go airdrop ก็ได้
back go home
เนี่ย back go home เหี้ยอะไร